สวัสดีครับ ผมนายณัฏฐนิช ยอดขำรหัสนักศึกษา 65080502207 ครับ วันนี้จะมาต่อวงจร Reverse After Stop ครับ ตู้ที่ได้นะครับจะเป็นตู้หมายเลข5ครับ วงจร Reverse After Stop นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 วงจร ก็จะเป็นวงจร Power กับวงจร Control นะครับ อุปกรณ์ภายในตู้นะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ 3 เฟสนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ 1 เฟส แล้วก็ Magnetic KF Magnetic KR แล้วก็เป็น Overload นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ ส่วนหน้าตู้นะครับ ก็จะมีตัวของปุ่ม Start Forward ปุ่ม Stop Forward และ Reverse แล้วก็ปุ่ม Start ของ Reverse ครับผม หลักการทำงานนะครับเมื่อผมทำการสับสวิตช์ของวงจร power นะครับ กระแสไฟนะครับจะเข้าไปที่ magnetic KF และ KR นะครับ แล้วจะเข้าไปที่ overload นะครับพอทำการกดปุ่ม start เพื่อที่จะให้ overload ทำงาน แล้วก็จะสั่งไปที่มอเตอร์ครับ ต่อมานะครับจะเป็น circuit breaker ของตัววงจร control ครับ เมื่อทำการสับสวิตช์นะครับ จะทำให้ปุ่ม start กับ stop ทางด้านหน้าทำงานครับ ต่อมาครับเป็นการ test มอเตอร์ครับ เมื่อทำการกดปุ่ม start ของ forward นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงาน กดปุ่ม stop นะครับ มอเตอร์จะหยุดทำงาน ต่อมาแล้วจะเป็นการกดปุ่ม start ของ reverse นะครับ มอเตอร์จะทำการกลับทางหมุนครับผม กดปุ่ม stop นะครับ มอเตอร์ก็หยุดทำงาน ต่อมานะครับผมจะทำการ test กรณีเมื่อกด overload ของ forward และ reverse นะครับทำการกดปุ่ม start ของ forward ก่อนนะครับนี่ครับ test overload นะครับจะเห็นได้ว่าปุ่ม overload นะครับจะเป็น stop และตัวของมอเตอร์จะหยุดทำงานนะครับ ก็แปลว่าสามารถทำงานได้ครับ ต่อมาแล้วจะเป็นการ test overload เมื่อเกิดreverse ครับนี่ครับ เห็นไหมครับก็มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่ม overload ก็จะทำงานเป็นที่ stop ครับโอเคครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ